บักสั้น สั้น มึงให้การมาเมื่อนั้นกับบัก <coughs> กับบักพง กับปลาชอบสามคน ที่บอกให้บักซักเอาเศษเหล็กไปขาย อ่า เห็นไหม อ่าบักซักก็เลยมาเส้นวัดมันโกย เห็นไหม เฮ้ยยังไงไม่ยังนั่งกันโอ้ยขยะขยะไอ้นี่ขยะอาจารย์ โทษบอกปลาชอบไม่ได้อาจารย์ คอยไปทั้งน้องแก่ก่อน แล้วคอยเข้าอุดรขอยญาติแล้วจับได้เหรอ ออกมาหอดเลาะมองรถ รถลงพอดีละเออ รถลงพอดีลูกพี่ บางนี้เห็นป่ะแมน เออนั่นแหละ ไอ้ไหมได้โทรไปโทรไปนะไอ้ไหมมีบ่มีบ่เป็นหยัง ให้ไหมโทรไปบอกป๋าชอบ ให้ป๋าชอบโทรไปบอกโรงเหล็กภายในเมืองอุดรธานีให้รับซื้อเนี่ย รับซื้อซะแล้ว ให้ป๋าชอบบอกโรงเหล็กนี่ ในอุดรธานีนี่ โรงรับซื้อของเก่าน่ะ โทรไปบอกเฮียต่อยติง ว่าบักซักเป็นผู้เอาออกมา อ่า เผาแล้วนำซื้อขึ้นบ่แล้วนำซื้อขึ้นหมดแม่นนำซื้อขึ้นหมดว่าซั่นเผาเหล็ก <laughs> เออเศษขยะบ้านพองบ่เฮียต่อยติงว่า